ใช่ค่ะ
เราไปทิ้ง มา
เก็บของวางโซฟาเดี๋ยวก็เดินเจ็บอีก
แยม
ไอ้คนนึงก็อยากนอนไอ้คนนึงก็อยากเล่นจ้ะ
อีจับอันนี้นะ จับ
อย่ากัดค่ะลูก นางกำลังคันฟันจ้ะอะไรก็กัดไปหมดเลยจ้ะน้องลิลลี่หนังสือเล่มใหญ่ๆนางกัดเลยจ้ะกัดเหมือนแบบเหมือนหนู เล็มหนังสือเลยจ้ะ หนังสือใหม่ๆซื้อมาใหม่ๆก็ กัดไปหมดเลย กล่อมลิลลี่นอนก่อนจ้ะได้เวลานอนแล้ว
ไม่แต่มันไม่ได้ไหม
อ่ะฮะทำได้ถ้ามันมีอ่ะให้ทำอ่ะ มันไม่มีมันพังหมดแล้ว ลูกธนูพังหมดแล้ว
อันนี้มันฝันใหญ่
อ่ะมันไม่มีลูกมันจะทำได้ยังไงล่ะ อ่าฮะ
อุ้ย แม่ไม่มีอะไรนี่เลย
มันไม่มีมันพังหมดแล้ว
ไม่ฟันเลย ไม่ฟันเลย
น้องก็ทั้งอยากนอนทั้งอยากเล่นกับพี่จ้ะ แม่ก็ได้เบิร์นไปในตัวนะคะวิธีกล่อมลูกหลับ
Mommy.
น้องรับยังดูให้แม่ดิ
ยัน
ตัวนี้หน่อยแต่อุ้มนั้นก็เมื่อยอยู่นะคะเนาะ
ไหม กินไหม แม่กินแล้วเยอะไปกัน
อือฮึ
แม่กินมั้ง หมดเดี๋ยวอยู่
รับยัง
ยัง
อ่ะขึ้นนานละวันนี้
จะไปอันนี้
ห่วงเล่นกับพี่เหรอ
แม่อยากเสียนี้ตานะ อยากเสีย กิน กินตะ แม่กินกินมา เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
Verde, amarillo, azul.
ไม่เชิญเชิญเยอะๆเดี๋ยว มายัง Yep.
รอให้รับก่อนจ้ะแม่เกาถึงได้ออกกำลังกายได้นะคะเนาะ เมื่อยคือกันได้เนาะ อุ้มนางก็เมื่อยจ้ะ